แต่พอใหญ่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนฟอมลี่นะคะ
เอาไหนเมื่อกี้ว่าไม่เอาห่อใหญ่
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่า
โอ้ย
รู้จะเอาห่อเล็กหรือ
ซีกกอก
แจก
ห่อใหญ่
นะคะ
อะไรเนาะ
เอาเล่นหนูเอาวันนี้
นะ
มีการแบ่งห่อเล็กห่อใหญ่
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณนุก่อน
หนูเอาห่อเล็ก
ขอบคุณก่อนลูกขอบคุณก่อน
ทำยังไงก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะรักรักรัก
อ่ะเอาทั้งสองห่อเลย
เอาของนี้
เอาสองห่อเลยอ่ะ
อ่ะ เออเอา
ได้ของห่อเลย
เอา
เย้
อ้าวเย่แล้ว
เออดีใจใหญ่เลย
ผัด ผัดบัดตอนยังไม่เห็นว่าไม่หนูจะเอาห่อเล็กมันมาจกออกมาแล้ว
เออเออเออ
จะเอาห่อใหญ่
อยู่เป็น อุ้ยเอามาแบ่งป้าแอนด้วย
แม่
ขอบคุณค่ะเอาป้า
แบ่ง
กินไม่
แอนไม่ป้าแอนอยากได้ห่อใหญ่ได้ไหมคะ
ได้เป็นเป็นของผู้ใหญ่หนูกินได้
เออของ
เออมัน
อืม
ผู้ใหญ่หนูกินได้
เป็นของผู้ใหญ่แต่หนูกินได
มัน้เป็นของผู้ใหญ่
โอ้เก่งจังเลย
ลองเบิ่งเลยเจ้า
หนูกินได้ ไม่
พูดอะไรได้ป่ะ
ลูกไปตรงนั้นเลย
อ้าว
ว้าว
ป้า
โมโหแล้ว
ได้ขนม
ได้ขนมเท่าไหร่เฮาอ่ะ
ได้ขนมแล้ว อุ๊ยนางอยู่เป็นเลย
เออ
เออนางอยู่เป็นเลย
อ้าวได้ขนมใหญ่แม่
เอามาคืนเลยเอามาคืนเลยใครบอกไล่นู้นอ่ะ
โอ้ย
เอามาคืนเลยมา
ละดูโดนแอดมินน้อยไล่แล้วงานนี้
ได้ขนมใหญ่
ได้ขนมแล้วเลาะก็เลาะได้ขนมแล้ว
กระสร้างดอกยังเหลือ
ไปไปไปตรงนู้นเลย
อ้าวโอ้ย
โอ้ย
หนูยังเหลืออีกตั้ง
ตรงนู้นเลย
หนูหนูยังเหลืออีกเยอะนะขนมน่ะ
ตรงนู้นเลย
ดูดูสีหน้าดูสีหน้าจริงจัง
เอา
จริงจังว่ะ
จริงจังมากเลยดู
เอา
ไปนุ
เอา
ตรงนู้นเลย
นุก็ได้ขนม
เอา
เดี๋ยว
ห่อใหญ่เลยนุ
นุ
หนูยังเหลืออีกเยอะนะขนมน่ะ
นุ เมื่อกี้อะไรนะเออดูเอออะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหได้ขนมแล้ว อารมณ์จิต
ไล่เลย
ไล่เลยเฮ้ย
หนู หนูมิน
อยู่เป็นนะเนี่ยเรา
ได้ขนมแล้ว
หนูยังเหลือหนูยังเหลืออีกเยอะเลย
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนู เออหนูได้เยอะมาก
เหลืออีกเยอะเลยขนมน่ะ
ได้เหรอโห
เดี๋ยว
ใหญ่ แม่ซื้อให้หนูโหใหญ่เลย
มาอีกอันหนึ่งแล้ว เร็วเร็วมาอีกอัน
เยอะเยอะ
ดูห่อ
หนึ่งเร็ว
เออ
ใส่
ดูห่อ
อุ้ยบุเอส
มาเลย
อ่าแจ็คอยู่ใส่ขีดอยู่
หนูไม่ให้อีกแล้วขนมน่ะหนูแปลอีกก่อนเหลืออีกเยอะเลย
ไปไปเอาที่รถเลยหนู
ไป
ไปหนูไปเอาที่รถเลย ขนมเยอะแยะเลยหนู
เอาเอา แล้ว เออแล้วจะแล้วจะไล่นุ
เราไปเอาขนมห่อใหญ่กันดี
เอา
ไหมจะไล่นุไปไหนไหมเนี่ย
กว่า
เอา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 ไหนไหนอยู่รถไหน อยู่รถอยู่รถที่ไหนหนู
หนูรถตรงนู้น
เหรอ
เอาเสื่องไว้ล่ะ ไม่ให้แล้ว
หนูไม่ได้ด้วย
ทำส่งนะนะ
บื้อหนูไม่เล่นด้วยมาสั่น
อ่า
ไปเลยไปตรงนู้นเลย
โอ้
เอาจะหนูจะเล่นกับใคร
โอ้
หนูจะเล่นกับใคร
มาหอดก็ไล่แล้วเนาะให้เล่นน้ำแหน่
เอาไปตรงนู้นเลยเอาไปตรงนู้นเลย
โนเอาขนมคืนได้ไหมอ่ะ
หนูจะเล่นกับใคร
เอาเอาขนมหนูคืนมาเลย เอาขนมหนูคืนมาเลย
ไม่ได้
เอา
ทำไมไม่ได้
หนูไม่ให้เล่นด้วยอ่ะ
เอามาเล่นด้วย
เออ
เฮ้ย
ที่หนูด้วย
ใครใครอยากเล่นน้ำเพิ่น
โอ้ย
ลูกไป
ไม่
ทำ
เอาขนมอีกก่อน
ได้
ทำจนน้ำมูกไหลเลยพี่น้อง
ขนมตั้งเยอะเลย
อ้าวนุไปเอาขนมอีกแล้ว
เอ้ย เออนุกไปเอา
ไม่ให้แล้ว
บาด
ขนมแล้ว
ทีนี้น่ะ เอามาให้
เอา
เฮ้ย
ย่าชีแล้วไม่ให้มินน้อยแล้ว
โอ้คิดหนัก
เออ
เอา
คิดหนัก
โอ้เอามาให้แอนด้วยนะ
อืมให้ป้าแอน
คิด
เออคิดแล้ว
ย่า
เอา
คิดแล้ว
ชีไม่ให้
ติ๊กตอก
คิดแล้ว
มินน้อยแล้ว
ติ๊กตอกฮะ
คิดแล้ว
จะเล่นด้วยหรือไม่เล่นด้วยแบบนี้เอาคิดแล้ว
โห ใหญ่เล
เออโหใหญ่เลย
ย เย้
รักใครรักใครทำไมกางเกงทำไมตะลุตะลอ
ย่างกันดึงแต่ส่งขึ้นได้เนี่ยมันจะเฮีย
แม่
เออ
แม่เอามวยหนมหนูหนู
ว่าได้เลยวะ
อืม
ขนมรู้เหรอ ใช่หนูเอาหมดเลยนะ
เอาหมดเลยถ้านุไปเอามาหนูจะเอาขนมหมด
เอาหมดเลย
ไม่ให้หรอกเหลืออีกเยอะเลยแต่ไม่
เลย
โห
ให้
ใหญ่
โอ้โห
ไม่ให้
เลย
อืม
เหลืออีกเยอะแต่ไม่ให้
อ่ะรักนุไหมรักนุไหม
อู้เห็ดหน้าตาเลยไหม
รักนุไหม
ก่อนนะเอิกใส่พ่อมมา
เออ
แม่ผมกันหน่อย
อ่ะรักนุไหมนุจะเอาขนมมาให้นะรักนุไหม
แม่เปิดน้ำไม่หนูว่าเปิดดิ
เมื่อกี้คือทำทาสีนอนน่ะ
ตัวน่ะ
แล้วนอนแล้วก็กินข้าวกินข้าวกับ
หนูได้
ผู้นั้นว้าวผู้นี้ว้าวมันก็ตื่นดี
ขวดแม่เลย
โอ้อันนี้อันนี้
ดูได้ขวดแม่เลย
แล้วแล้วอันนี้ให้ให้ป้าแอนไหม
ไม่ได้ไม่เอาเอาเล็กนะหนูเอาหัวใจ
อืม
แทนแทนน้ำท่าคืนเลย
พี่แอนเอาเล็ก
ขอห่อใหญ่
เอามาเลยหนูจะเอาคืนแล้วขนมน่ะ เอามาเลย
FC เขาให้เขาให้อันเล็ก
ไปแล้ว
เอาคืนมาเลย
เขาเอาอันใหญ่ไปแล้วงานนี้
ยิ้มเชย
กลัวดีขนาดนี้
โอ้โห ดู
อ่ายิ้มเชย
เอาขนมหนูคืนมาเลย
ไม่รู้ภาษาจริงๆเลยนะเราอ่ะ
เอาน้ำอะไรน่ะ น้ำอะไรน่ะมิน
อยู่เป็นด้วย อุ้ยน้ำอะไร เอาไปทิ้งก่อนเร็ว
มันมีฟองด้วยอ่ะน้ำเปล่า
เออวายไม่ได้แล้วอย่างนี้
มันมีฟองด้วย
เอาไปทิ้งตรงไหน เอาไปทิ้งตรงไหน
กินได้ไหม
ไม่ต้องทิ้งแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เอาเอาไปให้ใครจ้ะ
โอ้เบานักเลงเนาะ
ของใคร ของใครนั่นน่ะมิน
อุ้ยมันฟรีฟองอย่างนี้ต้องไปทิ้งแล้ว
ของใคร
ของแม่อะ
อืม
แม่นะไม่ต้องมาทิ้งเดินนะ
เอา
จริงจังหรอก
ไม่ต้องมาทิ้งเลยนะ
จริงจ้ะ โอ้ยขี้ชบนะ
จริงจังเลยนะ
ของแม่นะ
โอ้โห
โอ
ของแม่นะเนี่ย
้ เอามาเอามาให้ชี้มา
อืม
ให้ชี้เอาไว้มา
อืมเอาเอา
อ่ะเอาเอาจะให้ใครได้วันนี้ให้ใคร
เอาอีหยังอ่ะอะไรไปไป
ไม่ให้เล่นด้วยแล้ว
ไป ไปหยอกนุแล้วไปหยอกนุแล้ว
กวนนุและ
ไม่ให้เล่นด้วย
อ่ะ
กวนนุและ
อืม
ไม่ให้เล่นด้วยไม่ต้องมาเลย
เขาบอยเล่นด้วยแล้วบาดนี้
เอา
ไม่ให้เล่นด้วยไม่ต้องมาเลย
ก็อยากเล่นน้ำเขาได้
เออ
ไม่ให้เล่นด้วยแล้ว
บาดนี้
เอาเอากางเกงก็จะ
กางเกงก็จะเฮีย
เอาดึงขึ้น กางเกงก็จะหลุดแล้ว
ไม่อยากเล่นน้ำส่งบาทนี่อ้าว
อ้าว
โอ้
โอ้ย
เฮียอะไร
มาหาอย่างงัดแหน
มิน
ว่าแหละตัวกางเกงมันหลวม
มิน
หัน
ไหม
หันแล้ว อย่ายิ้มไป
ไม่หันเลย แต่มันไม่เห็น
โอ้โหพี่น้อง
มันไม่เห็นมันอันนี้
เราถึงกระตกใจเลยฮะ
มันไม่เห็นมันไม่นะ
แต่ว่ามันยางมันดึงแต่กางเกงขึ้นแล้ว
ไม่ให้เล่นด้วย
อืม
มันหลวม
ไม่ต้องมาเดินตามเลยไม่ให้เล่นด้วยแล้ว
อืมมามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูนะ ดูฮะดูอ่ะมัดยางก่อนกางเกงมัดยางก่อน
เอาเอายางหัด โอ้ย
อืม
ส่งอีหยังวะ
ไปละย่างไป
ส่งแบดบอย
เกียร์ไป
อืมส่งแบดบอยคือที่
ไม่ให้เล่นด้วยแล้วไม่ต้องมาเดินตามเลย
เฮียตลอดเลยวะ
โอ้ดูสั้นสั้นหนึ่งยาวหนึ่ง
ต้องมาเดินตามเลย
นาทีหนึง
บ่
ต่อเอา
โอ้เจรจากันแล้วงานนี้
เออ
เจรจากันแล้ว
เจรจากันแล้วอ่าเป็นยังไงเจรจากัน
ตกลงกันได้หรือยังนั่นน่ะ
โอ้โห ย
เขาก็ไป
กอดกันแล้วครับพี่น้องกอดกันแล้ว
ว่าขนมห่อใหญ่เด้เนาะ
ไปแลนไปแล้ว
เออ
เอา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 
เฮ้ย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 
เออเหรอ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วว่ะมิน
อุ้ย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 
เกือบนุเอาคืนแล้ววะ
อุ้ยหลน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 
โอ้เกือบไปแล้วมิน
เอาไหนนะ
อันใหญ่ค่ะ
เอาไหนนะ
เอานี้
เอา
อืม
แจ็คกีถามไปยังถามเอาอันใหญ่แหละก็ให้อันหน่อยเอาหน่อย
สวัสดีค่ะ เอาเขามินบอกให้เลือกเอาอันไหนไปเองก็จะเลือกเอาอันใหญ่ มา
มาก่อนได้อันนึงนะ
ให้อันไหนอ่ะ
อันใหญ่ของใคร
เอาแบ่งนะ
ไม่ได้
โอ้โห
มันเป็นของอะไร
ของหนูมันเป็นของหนูมันกินไม่ได้
โอ
ใหญ่กิน
้
มันเป็นของผู้ใหญ่มันเผ็ดนี่
น้อย
โอ้มันเผ็ดโอ้กินไม่ได้ มันเป็นของหนู
ปุ๊เอ้ยกินไม่ได้แล้วปุ๊
เบิดล่ะ
ปุ๊ต้องไปเอาองุ่นมาหลอกแล้วนะ
เออกูไม่ให้กินองุ่น
ไปกินองุ่นดีกว่า
โอ้ยไปกินองุ่นดีกว่างั้นอ่ะ มินมาให้กินขนมไปกินองุ่นแล้ว
พี่ปูไปกินองุ่นแล้ว
มา มา ให้อันไหนให้อันไหน
ไออันนี้
เหนียว
คือ
อ่า
ถ่ายไว้ขนาดปูเอ้ย
เก่าครับพี่น้องดู โอ้โหอยู่เป็นนะเราอ่ะ
เหมือนกันมันเหมือนของ
มันเหมือนกัน
อะไรอยู่
อืม
เจ้าอันใหญ่นะมันได้เยอะอ่ะ
ทำไมทำไมมินน้อยเลือกเอาอันใหญ่ล่ะ
เอามากินด้วยนะเร็วมา
มันได้เยอะเหรอลูก
อืม
ยากอันนี้นี่ได้นะแซ่บบ่
อ๋อมันได้เยอะ
เอาเลย
ดีโดดี
แกมากินน้ำเนี่ยเร็ว
กินบ่ซองเบิ่งนะฮะนั่นแซ่บ
เอามาขึ้นรถมันเบิดละ
ให้ลูกกิน
เบิดและบ่
เออเอามาเลยในยูเตอร์นี่มันเบิดแล้ว
ด้วยไหม
เอามาแชร์เลย
เอามาแกะกินด้วยกันมา
นมเด้เบิดยัง
อ่า
นี่
นมยังอยู่ทางเทิงหลายอยู่ เอาแต่ดีโด
ให้หนูหน่อย
หนูจะกินแล้วเหรอ
โอ้โหอ้อนแล้วอ้อนแล้วอ้อนแล้ว
ดีโดแล้วก็น้ำโค้ก
กินด้วยได้ไหม
น้ำโคกมันไหม
ให้นุให้นุกินด้วยไหม
มา
หนูด้วยนะ
ให้หนูกินด้วยนะ
แบ่งนุไหมนี่
แบ่งแล้วแล้วแบ่งใครกินอีก
ให้ใครกินบ้าง
แบ่งว่าว่าเอ็มแบ่งได้สี
อ่าแบ่งไป
นี่
กับย่า
ไปสิ
ของผู้มีเป็น
ชี
ให้ปูกินด้วยไหมน่ะ
ลังเลย
ให้ปุ๊กกินไหม
ดูดูดูของพี่ปุ๊เยอะเป็นลัง
นี่
โอ้ของปุ๊กมี
เลย
เอามาให้กิน
เป็นลังเลย
อ่ะ
โอ้ยไม่ให้ดูแล้ว
อะไร
อะไร
โอ้ยใครจะไปให้ดูของ
เอาเนี่ยอ่ะ
อะไร
ปูมีเป็นลัง
อ่ะถือเอานะ
ขอบคุณค่ะ ลูก
โอ้ของปูมีจังเยอะมากยายเชียมากินมากินโอ้ยใครจะให้ดู
เอาเลิกไปแล้ว
เลิกกินไหม
โอ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยหงายหลัง
เลิกกินไหม
กับสิป้อนพร้อม
ของแอดมินน้อยนะคะทุกคน
โอ้ยไม่ให้ดูไม่ให้ดูอายาชียาชีมากินมากิน
มีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
มากินมากินปลาหลายแท้ปลาห่อใหญ่ครับ
เอาแบ่งพี่ปุ๊แบ่งพี่ปุ๊
จะแบ่งไหม
แบ่งไหมแบ่งก็แบ่ง
แบ่งไหม มามาเลย
อ่ะแบ่งแบ่งแบ่ง
จะให้ปูกินด้วยนะ
แบ่งอ่ะแบ่งเลย
โอ
ป้อน
้
อ้ามโอ้
อร่อยจั
อ อร่อยจังเลย
ตัวกินน้ำคนซะสิยากเนาะ
อืมเบิร์ดน้ำโคกเมิดมา
ต้องให้เราเปลี่ยนรุ่น เอาขวดใหญ่มา
ขวดสิบเจ็ดมาขายยี่สิบ
เออ นั่นแหละ
สปอนเซอร์
นอนไหมมิน
เอาลงแล้วย่าเอ้ยเก็บลงแล้ว
มา
มันเผ็ด
ไป ไปไปนอนไป
มันเผ็ด มันเผ็ด
ไปไปนอน
งั้นเอาไปให้นุเลยไป นุเอ้ย มันเผ็ดนุ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
มันก็ทำท่าเป็นสละมันอิ่ม
เป็นอิ่มเลย
มาไปมานอน
กินน้ำก่อน
อืม กินน้ำก็เป็น FC เอ้ยผู้เก่งแท้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ